เตะมุมยัดเข้ามาซ้ายปาดไปเสาสองโอ้ มันไม่มีใครอยู่ตรงนั้นครับจังหวะตวัดซ้ายของณัฐพล ดูจังหวะ ตวัดซ้ายลูกนี้ครับของณัฐพลครับ มันผ่านไปหมดเลยนะครับ ว่างมากดจับพงก็ ยังเก็บไม่ได้เอ้าไปโดนฉกจากเท้าแบบนี้เอี้ยวตัวขวาก็เรียบร้อยเลยครับ1-0โอ้โห หมายเลข14ครับพึกพาลีครับเบอร์สกอร์แรกให้มสวออกนำไปแล้วครับ ดูครับพึกพาลีฉกมาแล้ว มีเวลาที่จะเลือกมุมนะครับ โอ้ยิงดีด้วยครับลูกนี้ ยิงไปตรงเสาแรกนะครับ ให้มากดจพงษ์สารีพิมพ์ยกมาแล้ว เก็บได้ด้วยครับลูกนี้ธาราดลมีพื้นที่เดียว 1-1 ยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห2-0ครับธาราดลสมประสิทธิ์ครับ เตะมุมครับยกมาขวาเน้นๆแล้วก็โอ้โห super save เลยครับวีรพงษ์รอดโพ เรามาชม action ที่สวยนะครับก่อนปิดท้ายครึ่งแรกครับ ตะบันด้วยขวาครับของธีรชาติเทียนทองนะครับ ยังไม่ผ่านมือวีรพงษ์นะครับ วีรพงษ์ขว้างมาอู้เก็บได้ด้วยครับ แล้วเอ้าเข้าทางเร็วเลยเรียบร้อยเลยครับโอ้โห ประตูที่3เป็นของมสวครับ โอ้กฤษพงษ์สารีพิมพ์ครับหมายเลข9ครับเข้ากลางมาแล้วยังไม่มีโอกาสได้ง้าง ขวาลูกนี้มาแล้วครับประตูแรกม.ธนบุรีครับ โอ้โหยังมีเวลาครับดูอีกครั้งครับกฤษดาล้วนดีครับถวายให้ลูกนี้ ขวาไม่ต้องจับเลยครับเอี้ยวตัวแปรเสียบเสาสองเลยครับ ลูกยิงของณัชพลเปี่ยมเจริญนะครับ ณัฐพลยังทะแยงไม่ได้ครับ ออกไปด้านข้างแล้วยิงยังติดบล็อกครับ ปันชิมพระสุดยิงมาลูกนี้ติดทางณัฐนนท์โยกซ้ายแล้วโอ้ก็ไม่เหลือแล้วครับ4-1ครับ ณัฐนนท์สุขสนธิสมบูรณ์ครับหมายเลข7พวกเขามาดีนะครับ ดูครับประตูที่4ครับ ของนนทนัทสุขสนธิสมบูรณ์ครับ นี่ครับโยกเข้าซ้าย โอ้หลอกหลงเลยครับ แล้วก็ไม่พลาดเลยครับแปลง่ายๆเข้าไปครับ ประตูตอกฝาโลงเลยโอ้ปลดล็อกได้สำเร็จครับ3คะแนนแรกในทัวร์นาเมนต์ครับสำหรับมสวครับ กฤชพงษ์สารีพิมพ์ครับคนนี้ได้ Man of the Match ไปครับวันนี้1ประตูกับการสร้างสรรค์เกมของเขาครับ โอ้โดดเด่นครับวันนี้ เดี๋ยวเราจะ พักกันสักครู่นะครับ มาชมกันต่อใน